ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า
พกความมั่นใจทุกวัน พกจันหอม ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
วันนี้จะไปตามหา แม่ให้พี่เก่ง แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน เลย ก็เลยมานั่งเหม่ออยู่ตรงนี้เหรอ
ข้อมูลของพร้อมพันธุ์มันก็เป็นอาคารที่ search เจออยู่แถวลาดพร้าว แต่ไม่รู้มันเป็นอาคารชุดอะเป็นคอนโด ก็เลยไม่รู้ว่า40 ปีที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง พื้นที่ตรงนั้นนะ อันนี้ search แบบพร้อมพันธุ์เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าพร้อมพันธุ์เขียนแบบไหนเนาะตอนนั้นพี่เก่งแกเด็กอะ10 กว่าเอง แกแค่บอกว่าอพาร์ตเมนต์พร้อมพันธุ์เราก็ search แบบพร้อมพันธุ์ตรงตัวเลย พร้อมพันธุ์พอไม่หันนอนหนูแค่นี้นะมันก็ขึ้นมา ว่าอยู่ลาดพร้าวเป็นอาคารชุด ก็เลยคิดว่าน่าจะลองไปถามดูก่อนว่าตรงเนี้ยเขาเคยเป็นอพาร์ตเมนต์มาก่อนก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นคอนโดไหม
เดี๋ยวไปที่ลาดพร้าวก่อนไปดูก่อนว่าจะยังไงต่อเนาะมีเป้าเดียวของเราโอเคครับ
ลาดพร้าว
จากจุดเริ่มต้นไม่นานทีมงานก็เดินทางมาถึงพร้อมพันธ์อพาร์ตเมนต์พิกัดที่เราสุ่มปักหมุดมาเพราะไม่สามารถชี้ได้เลยว่าอพาร์ตเมนต์ที่แม่ของพี่เก่งเคยอยู่จะยังมีอยู่หรืออยู่จุดไหนกันแน่เมื่อเราเข้าไปสอบถามในที่สุดก็ได้คำตอบค่ะ
ไปถามมาแล้วตะกี้มานั่งตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็คืออพาร์ตเมนต์พร้อมพันธุ์จริงๆชื่อนั้นนั่นแหละ แต่ว่า ที่เขาให้ข้อมูลแบบน่ารักมากๆเลยต้อนรับเรามากๆเลย ตรงนี้คือ สร้างมาแค่10 กว่าปีเองแต่ว่าข้อมูลที่เราจะตามหามัน30ป่ะ30 กว่าปี
10 กว่าปี 30 ขึ้นนะ
เพราะว่าตอนนี้ลูกชายพี่เก่งก็อายุ47แล้วนะฮะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องไปพร้อมพันธุ์ไหนต่อเฮ้ยเธอมีอีกเป้านี่ใช่ปะ
มีมันต้องลองเปลี่ยนตัวสะกดนะ
เออตะกี้เธอเป็นพันไม้ใช่ไหมเพราะพันไม้ถึงมาเจอตรงนี้
ใช่
เออนี่ไงพันไม้พอไม่หันนอพอทงสระอุ
แล้วมันมีพันไหนอีกพันแบบ
ผิวพัน พันนานา
เอ๊ะ ลอง search พร้อมพันแบบพันไม้ นะ พร้อมพันอพาร์ตเมนต์ก็ดูเก่าอยู่นะหมายถึงดู
ไม่ได้แล้วได้แล้ว นกขี้ใส่อี
ไม่ใช่ลูกอะไรไม่รู้ อ๋อมานานแสดง ดูดีใจอ่ะ ของเปิ้ลนะกะอันนี้
เอาวางนี่ก่อนนะ
นี่
มันจิโลนะ นกขี้ใส่หัว
เน่
ฝรั่งจะถูกหวยกะ
หน่อยเน่หน่อยอย่างก็ ลูกหน่อย เฮ้ย
แม่มึง
เฮ้ย
แม่มึง
เราไปอีกเป้าหนึ่งอันนี้ชื่อตรงเลยพร้อมพันอพาร์ตเมนต์แล้วดูเก่าดิ ดูเก่า
เก่าเหมือนคนหา
อยู่ประชาสงเคราะห์14
เมื่อพิกัดแรกแห้วก็ไปกันอีกหนึ่งพิกัดค่ะซึ่งเราเองก็ยังไม่แน่ใจว่าคำตอบจะเป็นยังไงต้องไปลุ้นกันอีกทีที่ประชาสงเคราะห์14ขับรถไม่นานก็มาถึงย่านความหวังของเราแล้วล่ะค่ะ
จะไปประชาสงเคราะห์14ทางไหน อ้าวไปนี่แล้วทำไมเราออกนู่น <laughs> ไปทางนี้
โอเค
โอเค เอาไปทางนี้ใกล้กว่าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
อุ้ยบะหมี่น่ากินเลยนะ <laughs> ไป ถ้าเดินเราจากเมื่อกี้26ถอยไป24 22 20 18 16 14 6 ซอย มีพี่วิน2 คันอยู่เนี่ย
เอาเด็ก
ไปเด็ก พี่จ๋า
ให้ช่างภาพไปก่อน
ไปประชาสงเคราะห์14อ่ะ เดี๋ยวนะแยกมันมีพร้อมพันอพาร์ตเมนต์มีไหม
มีจ้ะ
อ๋อมีโอเคงั้นไปพร้อมพันนะจ๊ะ
โอเค
ได้
จะสอบถามหอพร้อมพันธุ์เนี่ยครับพี่ สอบถามใครได้บ้างเอ่ยข้างในได้เลยใช่ไหมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณนะครับ
พอดีเต้ยจะมาตามหาคุณแม่ให้ลูกชายเขานะครับพี่จ๋า
แม่เขาชื่ออะไร
แม่เขาชื่อปทุมยิ้มอนันต์เขาให้เบาะแสว่าแต่ก่อนเนี่ยที่แม่เคยไปเยี่ยมเขาแม่เคยให้เบาะแสที่อยู่ว่าอยู่พร้อมพันอพาร์ตเมนต์ เมื่อ30 กว่าปีที่แล้วนะ
โอ้ไม่มีแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่มีแล้วเหรอ ก็เข้าใจได้อยู่นะ
นานยังที่นี่
เพราะตึกก็30 กว่าปีอ่ะ
ตึกก็30 กว่าปี
ก็มา30 กว่าปีมันยังมันไม่น่าจะถึง30 กว่าปี
ข้อมูลผู้อาศัยอะนะผู้เช่านะ ไม่ได้เลยเหรอ
เปลี่ยนที่เปลี่ยนผู้บริหารด้วย
เปลี่ยนผู้บริหารด้วย เพราะมันนานด้วยแล้วเนาะเข้าใจได้แล้วครับผม ดันด้นมาจนถึง พร้อมพันธ์อพาร์ตเมนต์ที่รู้สึกว่าอายุก็น่าจะเก่าแก่เท่ากับเบาะแสที่เรากำมานะฮะ
ซึ่งไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่นะแต่ว่าก็มาอีกพร้อมพันหนึ่งอะนะเป็นพร้อมพัน choice ที่สอง พร้อมพันอพาร์ตเมนต์เหมือนกันอายุเก่าแก่
มัน ข้อหนึ่งมันหาไม่ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นผู้เช่า
อือฮึ
เพราะมันเป็นผู้เช่า
ครับ
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือเปลี่ยนผู้บริหารยิ่งยากไปกันใหญ่เลยนะครับ เอาไงต่อฮะคุณโปรดิวเซอร์ พิสุภาภูมิรินทร์เต็มยศไปเลย
ขอประกาศเคสนี้เป็นเคสหิน <laughs> ประกาศตามหา คุณแม่ปทุม ยิ้มอนันต์
เดี๋ยวเราขึ้นโพสแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ หนทางสุดท้ายท่ามกลางความมืดมนของเบาะแส อีเต้ยอีจันเลือกโซเชียลเป็นทางออก และเป็นความหวังบ่อหน้า ภาวนาให้หนทางนี้นำพาคำตอบมาให้เราเหมือนกับเคสอื่นๆด้วยนะคะ หลังจากความหวังแขวนกลางโซเชียล เราก็รอเหมือนลมๆแล้งๆ แต่ในที่สุดไม่กี่วันถัดมาก็มีผู้หวังดีนิรนามส่งข้อความถึงเราละค่ะ
อุ้ยทำไมพี่รู้อ่ะ
ฮะ ฮะ
มาแล้ว
แล้วพี่รู้ไหมว่าเขามีลูกชายอ่ะ เออ
โอ้ย